เดินทางต่อครับ เจอกันบ้านธนบุรีอำเภอกมลาไสยนะครับผมวันนี้สอบแจ้งแน่นอน ครับตอนนี้ครับจอดกินกันครับ นี่ครับเมนูครับวันนี้ครับ
สดเลยกุ้งเต้น
กุ้งเต้นครับเมนูของเขาวันนี้ วันนี้มีกุ้งเต้นครับ ทีมงานเขาก็ติดจู้ครับ มือเนี่ย สดๆจากบ่อครับสดๆจากบ่อ ร้านประจำ สร้างยังไปแล้วเนี่ย
กุ้งเต้นสอง
กุ้งเต้นสอง
ต้มสอง
โอเคครับเดี๋ยว
โอ้ยเจอนักทุกทีมแหละ เชลซีเจอปอร์โต้
ลิเวอร์พูลดีแล้วเจอ
เลี้ยวมาลีกัน
ลิเวอร์พูลอ่ะ
เอาบอกข้าวหนาววะ
มาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โห ตอนนี้กำลังสะดุ้งเลยครับเต้นริบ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 
ตัวนี้
เนี่ยกุ้งเต้นครับ เมนูแรกมาแล้วครับเมนูแรก เมนูก้อยครับเมนูก้อยครับก้อยมาแล้วครับก้อย
ก้อยกันนี่
ถูกใจครับ บัตรที่เนี่ย ก้อยครับพี่น้องก้อยอีกละ จวดจ้างเดียวจวดจ้างเดียวฮะ
ว่าผิดหวังกันลั่นไฟใหม่
ไฟใหม่
ไฟใหม่ทองครับจวด
โอ้ย ส่งแขวส่งแขว
ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับฮักนะ Channel นะครับพี่น้อง
เอา ตักคำยังไงล่ะแบงค์เนี่ยเอ้ย ถึงแล้วครับผม บ้านธนบุรี อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ป้าดกระสอบลงทาน ใหญ่นี่ ขับรถกับพ่อ ไปจึงหัวสับ
ตอนนี้ครับทั้งรถเขาวัดวัฒนไดครับ ในวัดเพิ่นจัดงานอยู่ครับเลยมาจอดข้างนอก อ๋อมาพอได้กินอีกเนี่ย
ปากว่าไงบ่เนี่ยมา
ปลาคอใหญ่มาใส่อีก ปลาด
เอาขึ้นจากหน้องบักไงแม่
สุดยอดเลยแจ๋วเลยเนี่ยปลา ดตัวปลาคอไหม
ขึ้นจากหน้องมึงนึงเนี่ยว่ะ สบายดีพี่น้อง มาทำมาล้มถึงอุดมสมบูรณ์ครับปืดอยาก
เออ
ละ โอ้ยคือยาวางตอนนี้ครับ
ตอน ตอนนี้เขาไปในวัดวัดท่านไหนครับ
ถามหาว่า
เริ่มลงเวทีแล้วครับตอนนี้ครับ
เป็นกระสุน
ทีมงานของเราเริ่มสิลงเวทีแล้ว
ลูกดีใจต่างเที่ยวเห็นเขาพักกะดีมาสั่ง
ครับกำลังลงเวทีครับ
เที่ยว
เขามาลงเวทีกับมากินเฮ้ย
แต่ทานอุทิศ
งานมาเฮ็ดงานให้กิน
ต่อบิดามารดาคา คอยมาเอาตอนผลผลสิลูกส่งคงในเรียกผ่านวิญญาณเจ้าให้วันมา รับประผล
นั่นครับ ผมโค้งกับเสร็จแต่บางส่วนละ กองทัพเดินในท้องครับ กินได้มัดมือ คักขนาดคนผู้เนี่ย กินบ่ปากบ่ติง บ่หือบ่หา กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ลาบเป็ด
ครับลาบเป็ดครับลาบเป็ด
ลาบเป็ดแก้วบอง
แก้วบองปลาบองครับ แน่นอนครับมันอาหารเกิดครับมัน
<laughs>
อาหารเกิดนี่ครับอาหารเกิด
อ๋อครับ อัปเดตสถานการณ์สักหน่อยครับเมื่อนี้ครับอยู่บ้านธนบุรี แดดคักแดดเนี่ย เอาก็เอาแต่เราแต่ทีม คอนวอยเขาก็สู้ครับ นะครับ สอดแจ้งครับวันนี้ครับ บ้านธนบุรีครับ ทีมงานจวดของเขา เอาครับเอาเนี่ย นะครับกำลังลงอุปกรณ์ครับอุปกรณ์การแสดงครับ ฉากครับตอนนี้กำลังลงฉาก ลงฉากลงไฟครับ บรรยากาศการแห่ครับ แห่สรงน้ำพระหลวงพ่อ บุญบ้านเพื่อนม้วนนี่เลยครับบุญบ้านเพื่อนเนี่ยม้วนนี่เลยครับ บ้านธนบุรีนี่เป็นบ้านมักม้วนนี่เลยครับ
เออ เออ ตัวดอกไม้เงินนี่ที่ไปนั่งถวายพระได้ต่อหน้าหลวงปู่หลวงพ่อใหญ่เนาะ เออผู้ใดพ้นลงทะเบียนครับก็ไปลงทะเบียนได้ เออ คือว่าจังไดเป็นเงินเท่าใดก็ นำไปพร้อมรถจังสบาย เออตัวดอกไม้เงินตัวใดที่ยังบ่ทันลงทะเบียนครับก็ ไปลงทุนแล้ว คณะกรรมการ ลง มีไหม ต้น
บรรยากาศตอนนี้เสร็จแล้วครับ ไอ้หนุ่มคอนวอย แผนกตื้อ เวทีของเขา ตอนนี้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ฮ้อนหลายเมื่อยหลาย
ไหว้พระ ปิดทอง ลงน้ำหลวงปู่ทองใหญ่ ทิศเก่า หลวงพ่อ
ประจำปีพุทธศักราช
ตอนนี้ก็เหลือติดตั้งจอครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย
แผนกไฟ
การจัดงานในปีนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อน้อมถวาย พระพุทธบูชา และน้อมถวายแด่หลวงปู่ทองใหญ่
แผนกจอกำลังติดตั้งจอครับ
หลวง
ตอนนี้
พระธาตุเจดีย์สามพี่น้อง ตลอดทั้งสิ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
ตอนนี้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เราเป๊ะอยู่แล้วครับเราเป๊ะอยู่แล้ว